ว
ในที่สุดนางก็กลับมาถึง
ฮะ
แต่มีคนอิจฉานางเพราะว่าหมาปีศาจอยากจะลองนั่งสักรอบ ไหวไหม
ฮะ
ไหวไหม
เอาไหม
พี่โถน่ะไหวไหม
เอาแพ้แค่เฮ้ยถึงบ้านแล้วโอ้ย
ลิ้นยาวเป็นศอกแล้วนะ นางไม่ยอมลงนางชอบมันอ่ะ
นั่ งสับประงกอ่ะมันเคยนั่งอยู่ที่กกอกไงมันชอบ
นางชอบนางชอบ
มันจำได้เอาวนให้อีกรอบหนึ่งอ่ะเอาแค่นี้พอนะ
ไปไป
อ่ะแค่นี้พอนะ
ไปพาวนสักรอบดิ
อ่ะเอาวนสักรอบ
ไป
อ่ะเอาวนสักรอบเอาอีกสักรอบนะ
พานางเที่ยวหน่อยไป
โอ้ยเนาะไปมาตั้งไกลนะ
ถ่ายดีๆถ่ายดีๆถ่ายดีๆ
เออ เดี๋ยวไม่ยอมลงด้วยนะมันไม่ยอมลงด้วยนะ
นางชอบนางชอบ
มันไม่ยอมลงด้วยนะอ่ะไปแค่ปากซอยพอนะ
ไปไปไปถอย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 
อ่ะ
อ้า
อ้าวลงแล้ว
วหมดเวลา
หมดเวลา
โอเค
น่ะโดนพ่อหลอกอีกต่างหากว่าไฟเต็มเหลือขีดแดงแล้วเนี่ย
วางไว้วางไว้วางไว้ ดูนางกัน นางอยู่ <coughs> สีกอนางก็ชอบแต่ก่อนนางชอบนั่งรถ นี่นางยังจำได้นางเคยนั่ง
แล้วไม่คนเนี้ยขำกิ้งเลยนะ
นี่ ใครขำ
รถไปรถมาผ่านไปผ่านมาเนี่ยรถขำกิ้งเลยนะ
เขาบอกว่าไง
ฮะเขาไม่มามองแล้วเขาก็ยิ้มเขาจะว่าไงเขาอยู่ในรถเขา
แปลกแต่จริง
ไปเจอควายมาด้วย
ทั้งหมาทั้งคน หน่ยพี่โถก็เป็นหนุ่มเต็มหนุ่มเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วเด้อนี่เห็นไหมเนี่ย
มีลูกไว้ที่สี่กอ
นางก็โอ้โห หล่อซะด้วยโอ้โหเห็นไหม พี่โถเป็นองครักษ์พิทักษ์บ้านเรา
เวลานั่งรถเขาเท่นะไอ้เขาจะนั่งยืดคอ
คอนางจะยืดคอแล้วก็
นั่งหลังตรงๆ
ค่อยๆมอง ทางซ้ายแล้วก็มองทางขวาแล้วก็มองข้างหน้า
ไปพ่อเอามันไปสักรอบนี่ไป
แล้วก็มองข้างหลังพอแล้วพอแล้วนิดหน่อยพอ
เดี๋ยวไปอีก
เดี๋ยวนางก็จะขึ้น นู่นศาลาของนางนะไปขึ้น รถ นั่นแหละแล้วนางก็จะนอนตรงนั้น นั่นแหละคือที่นอนของนางแล้วก็อีกสักพักหมาปีศาจก็จะตามขึ้นไป
หมาปีศาจทำไมมันโตเร็วจังไอ้
มันเป็นปีศาจไงมันก็เลยตัวไว
อ๋อเดี๋ยวถ้าไปโรงพยาบาลไอ้อย่าลืมซื้อเตือนซื้อยาคุมหมานะ
อย่ากุมหมาเลย
เนี่ยให้มันกิน
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะท้องกับพี่โถ
เอาหนังกระติกรัดเอา
ไม่ไอ้นั่นไง
แบบสมัยโบราณน่ะ
ไอ้ตรงนั้นน่ะมันจะมีร้าน
น่ะเห็นไหม
โรงพยาบาลหมานั่นน่ะก็จะ
อีกสักพักนางก็จะขึ้นเอาจะขึ้นก็ขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้ว นางยังไม่กล้าขึ้นเกรงใจอยู่เอาจะขึ้นก็ขึ้นเอาเร็วๆอย่ามาลีลา เห็นไหมโอเคพี่โถก็ นี่แหละตรงนี้คือเวลาฝนตกฟ้าร้องนางก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีร่มสองคันคนละคันกับหมาปีศาจ แต่นางใช้ไม่เป็นหรอก นี่โอเค
หมาโถมันจะเป็นหมาที่เหมือนหมาสง่าน่ะเห็นไหม มันจะไม่หมาตัวอื่นมันจะนั่งแบบไม่เชิดอย่างเงี้ย
พี่โถจะค่อยแบบ
นั่ง
ค่อยๆ
นั่งแบบหล่อ
ขับ นั่งแล้วก็นั่งแบบหล่อๆแล้วก็นั่งตัวตรงๆแล้วก็ มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง
เนี่ยตั้งแต่แม่ไปติดตัวเมียเนี่ยอ้วนขึ้นแล้วเห็นไหม
โอ้ยยังไม่ถึงฤดู เดี๋ยวถึงฤดูเพื่อนเพื่อนก็จะ เนี่ยแต่ที่สำคัญคือไม่ต้องหาตัวผู้แล้วเดี๋ยวมันอีกหน่อยมันก็จะ
ตัวเมีย
มาบ้านเราเนี่ยเพราะว่า มีนางนี้อยู่หมายปีศาจนั่นเอง ที่สำคัญเราก็ต้องหายาคุมจัดการให้นางก่อน
ใช่
นั่นแหละให้นางกินยาคุมก่อนก่อนที่นางจะไปแลดที่อื่น
ใช่
ถ้านางแรดมาโอ้มีหลานมาแล้วก็ตาย
โอ้ยนะไอ้รอพี่ถู
นี่เห็นไหมเนี่ย โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ นี่ ส่วน นี่อีกคนนึงบ้านเราก็สมาชิกเยอะมาก นี่เห็นไหมนี่ ดูนางสักก่อนกินข้าวอิ่มแล้วก็เล่นแล้วทีนี้
นางจุ๊บจุ๊บได้ด้วยนะ
นางจุ๊บๆได้ด้วยเด้อ นี่เห็นไหมนี่โอเค
เดี๋ยวจะมาโชว์จุ๊บจุ๊บให้ดู จุ๊บจุ๊บ
นางจะออกมาเนี่ยไต่มาหาแล้วเนี่ย
นาว นาวจุ๊บจุ๊บทางนี้พอเห็นพ่อไม่สนใจแม่หรอกนาวจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ เอาจุ๊บจุ๊บแล้ว เร็ว
มันนึกว่าเป็นมะม่วง
มันนึกว่าเป็นมะม่วงก็ไป
โอเค ไปแล้วบ๊ายบายจุบุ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 
หลบหลบหลบ บาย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  ดูมันโยกโยกโยก
บ่ไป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 
ไอเดมือให้มันดิอ่ะ
บ่ไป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 
เดี๋ยว
นางจะไปเที่ยวโอเคไปแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะฝึกมะนาวขึ้นรถมั่ง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โยกโยกโยก